ผู้ชายโดนคำสาปกู่เล่นงาน ตอนกลางวันเขากลายเป็นเด็กอายุหกขวบตอนกลางคืนกลายเป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงไม่รู้อะไรเลยคิดว่าเขาเป็นเด็กกำพร้า เธอดูแลเขาทุกวันอาบน้ำให้และกอดนอนด้วยกันทุกคืน เธอไม่รู้เลยว่าเด็กในอ้อมแขนเธอจะกลายเป็นผู้ชายสูง หนึ่งจุดแปด เมตรทุกคืน เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ชายคนนั้นจึงรีบจากไปก่อนที่เธอจะตื่น คืนนั้นผู้หญิงอยากสานสัมพันธ์กับสามีในนาม แต่คำสาปกู่ของผู้ชายกำเริบขึ้นอีกครั้ง เขาจึงไม่มีทางเลือกต้องทุบเธอให้สลบแล้วกลับเป็นเด็กอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าอาการกำเริบบ่อยขึ้น ชายคนนั้นจึงรีบหาหมอชื่อดังมาถอนพิษ ในขณะเดียวกันผู้หญิงเจ้าเล่ห์พยายามไล่พระชายาออกจากวัง เธอแอบวางยาในอาหารของรัชทายาท เมื่อท่านย่าได้ยินว่าอาหารมาจากพระชายา นางก็รีบจะลงโทษทันที รัชทายาทเห็นกับตาว่าผู้หญิงเจ้าเล่ห์เป็นคนวางยา แต่ก่อนจะพูดความจริงเธอก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน รัชทายาทลังเลพูดไม่ชัดเจน ท่านย่าจึงสั่งขังพระชายาไว้ ในตอนนั้นองค์ชายอยู่ในช่วงถอนพิษขั้นวิกฤต เมื่อได้ยินว่าพระชายาถูกลงโทษเขาเกือบเสียสมาธิ แต่ถ้าหยุดตอนนี้ไม่เพียงพิษจะไม่หาย แต่อาจถึงตายได้ ในขณะเดียวกันท่านย่าที่เชื่อว่าพระชายาคิดร้ายกับรัชทายาทก็กำลังเตรียมจะสั่งให้รุมตีจนตาย